สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับ สวน En Joy บอนสีและไม้ด่างอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นอีพินะคะ ต้นอีพิด่างขาว อีพิด่างขาวใบใหญ่นะคะ ดูใบความด่างนะคะ ตอนนี้ต้นอีพิต้นนี้นะคะ เราเพิ่งตัดนะคะ เราจะเอามาทำจำนวนนะคะ วันนี้เราก็จะมาตัด ต้นอีพินะคะ ทำจำนวนนะคะ ตัดตามข้อนะคะ นี่ก็จะเป็นเป็นยอดนะคะ ยอดของต้นอีพิที่เราตัดมาจาก จากตรงนี้นะคะ จากตรงนี้ นี่เราเพิ่งตัดออกมา แล้วเราก็เอามาวางตรงนี้นะคะ นี่ดูความด่างนะคะ ความด่างของต้นอีพีด่างขาวใบสวยงามมากๆนะคะ คล้ายๆต้นอัลโบเลยนะคะ คล้ายๆอัลโบ นี่ใบสวยงามมากๆนะคะ เป็นด่างขาวนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันออกเป็นด่างเหลืองแล้ว นะคะ นี่ใบก็จะสวยปนกันไป ความด่างมันก็จะ ความด่างมันก็จะแปลกแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด่างขาวแล้วก็เหมือนลายทหารเลยนะคะ นี่ นี่ นี่นะคะ สวยงามมากๆ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่เราตัดมานะคะ ของต้นอีพีด่างขาว นี่ตัดตัดข้อเดี๋ยวเราก็จะมาทำจำนวน เพราะว่า หน้าหนาวแดดมันก็จะร้อนนะคะ ใบก็ บางใบมันก็จะไหม้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามา ตัดยอดเพื่อจะเอามาทำจำนวนนะคะ ตอนเย็นเราก็จะ ว่างๆเราก็จะมาตัดตามข้อ แล้วก็เอาเพาะไว้นะคะ นี่ นี่ดูความด่างนะคะ นี่ด่างสวยนะคะ ด่าง ด่างตรงตรงข้อเลย นี่นะคะ อันนี้เราตัดมาเมื่อกี้นี้ นี่เมื่อกี้เราตัดมา นี่ใบสวยงามมากๆนี่นะคะ ดูความด่าง เดี๋ยวเราทำจำนวน เดี๋ยวเราก็มาตัดตามข้อข้อ นี่นะคะ ตามข้อ แล้วเราก็ชำไว้ นี่ เราตัดมาได้ สองยอดนะคะ สองยอด มีสองยอด เพราะว่าตรงนี้รู้สึกว่า อากาศมัน หนาวหนาวร้อนๆนะคะ ใบมันก็จะไหม้ เดี๋ยวเราก็จะไปไว้ที่ร่มๆ ระหว่างตรงนู้นนะคะ ตรงนั้นน่าจะร่มกว่า นี่ สวยงามมากๆเลย